หน่อยไหม spoil หน่อยไหม
รอเลยนะ ก็
อืม
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆ พี่อ้อยพี่ฉอดจะเป็นพี่กะพี่ครีมอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าพี่
อ๋อ
อ
เจอาจจะไปร่วมช่
เข้า
ืม
วย เขาเรียกว่าช่วยเหมือนในเป็นพิธีกรในตอนเริ่มๆนะครับแต่ว่า
เออเลิศเลิศนะพี่เจเลิศเลิศเลิศ
เดี๋ยวต้องขอคุยคอนเซปต์ก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไงซึ่ง
เข้าทางบัญชาด้วยกับแก๊ปด้วยอืม
มันจะฉีกแนวไปจากที่เป็นอยู่นะฮะพี่เจจะไม่ได้เล่าข่าวแบบนี้นะในช่องนั้นนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่ง
อืม
เห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลย
เดี๋ยวว่ากันแย้มๆต้องดูความพร้อมด้วยนะ ฮะแต่ว่า
ใช
อันนี้เลิศ
หลักๆพิธีกร
่
มาก
หลักสองสาวนะสองสาวเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เรา
เชี่ยวชาญ
ผม
จะมีความ
หรือเปล่า
จะเป็นแขกรับเชิญคนแรกไหมเนี่ย
รู้สึกว่าคือแบบ
คอนเทนต์นี้ปังเลย
ต้องเป็นแก๊ปอะเหรอต้องเป็นแก๊ป
แก๊ปต้องเป็นตัวอย่างแล้ว
คอนเทนต์นี้เลิศมาก
ใช่ไหม
มั้ง
แก๊ปต้องเป็นหนึ่งในคนแรกที่มาปรึกษาหรือเปล่า
เออ
ให้พี่มิกะวิเคราะห์อือหือ
เคยเกิดขึ้นในเจรอบเสือไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอันนี้จะของจริงเพราะว่าพี่มิกะเนี่ยเขาจบจิตวิทยามาโดยตรงนะครับแล้ว
ใช่
อ่า
รวมถึงพี่ครีมในช่องพี่ครีมชื่อพี่ครีมแฮปปี้นะก็แน่นอนก็จะมีเขาเรียกว่ามีหลักการมีนู่นนี่นั่นนะครับส่วนพี่เจเนี่ยเป็นตัวป่วนนะอย่าคาดหวังกับผม
อืม
ค่ะ
นะครับ
พี่เจเขาคอยปล่อยมุกค่ะปล่อย
ตัวเรียกแขกนะผมไม่เกี่ยวนะไม่เชี่ยวชาญใดๆนะครับ
<laughs> คอยปล่อยมุก
แต่พี่ก็ยังมองว่าแบบคืนวันเสาร์มันเป็นคืนที่แบบใครนอนดึกก็
สะดวก ใช่
มันจะสะดวกเออ
ได้ก็ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยใช่วันหยุดอ่ะเราจะจัดตรงนั้นแหละแต่
อืม
อืมอือฮึ
เราดู ขอดูเวลาขอดูอะไรหน่อยละกันนะครับยังไม่เคาะนะแต่ว่า
อือฮึ
เนี่ยเราพยายามจะพัฒนาช่องพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมจอยกันนะครับ
อืม
ดีไหมดีไหม
เอออาจจะเป็นแบบ sad no sad
ดี มากเลยพี่เจ
ดีครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นด้วยเลย
อะไรอย่างเงี้ยใช่
Saturday ไม่เศร้า เสาร์ไม่เศร้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เพราะว่าบางคนเพื่อนๆอาจจะ
ให้น้องๆ
อยากเล่าเรื่องราวในชีวิตกับคนที่เราไม่ได้สนิทหรือรู้จักถูกไหมบางที
เข้ามา
เออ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 
เรื่องหลายๆเรื่องเราเล่าให้คนรู้จักฟังไม่ได้นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ใช่
มีคนรับฟังมันดีเสมอนะเราคิดอย่างนี้
อ่า ใครไม่กล้าเอายุทธหลักเข้ามาก็ยุดไก่เข้ามา <laughs> เล่า
โอ้โหแต่เสียงมันก็ฟ้องว่าพี่นิกกี
อืม
เอาก็
ก็
้
ยุดไก่ไงเ
ไปใส่เอฟเฟกต์มา
ใส่เอฟเฟกต์เสียงมา
ออ
ไปใส่เอฟเฟกต์มาถ้าอายข่นาดนั้น
ใช
เนี่ย
นะก็
สวัสดี
เรียก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มาระบายนะมาปรึกษาได้แต่ว่าเราจะไม่เน้นดราม่าหรือเน้นเครียดนะเอาเรื่องที่มันเบาๆนะจะคัดกรองหน่อยนะครับ
เออเออ เราไม่ตัดสินเรารับฟังจ้ะ
ใช่เราจะเป็นรูปแบบนั้นนะเอาแบบชิวๆอะนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนู่นนี่นั่นดราม่าเขาเรียกหรือเรื่องหนักๆนะจะเป็นเรื่องเบาๆสนุกๆนะ
อืม
แต่จริงๆพี่มองว่าจะดราม่าหรือจะไม่ดราม่าก็ได้นะคือบางทีความทุกข์ของคนเรามันมีเลเวลที่ไม่เท่ากันเนาะดังนั้นคือถ้ากล้าที่จะมาเปิดเผยเพื่อที่จะคุยกันเพื่อที่จะ
ครับหรือว่า อะไรเงี้ย เข้าใจ
ทำให้ความรู้สึกนั้นมันถูกปลดปล่อยหรือว่า unlock ออกไปเนี่ย
ครับ
อะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ก็อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่
คือ
ก็
มิกะด้วยเนาะผู้ดำเนินรายการ
เออ
แค่ไม่
หลักอ่ะ
ใช่
เอ่ยชื่อ
ถ้าเขา
คือ
บุคคลที่สามเล่าเป็นรหัส
happy นะ
ใช่
มอสตัวย่อไป
เพราะว่าบางที
ใช่
อืม
คนที่มีความสุขในความรักไม่มักที่จะไม่มาเล่าให้เราฟังนะส่วนใหญ่คนที่มีทุกข์ถึงจะชอบมาเล่า
ดิ่งอยู่แล้วใช่
คนที่มีปัญหาเนาะใช่
ถึงจะอยากมีเพื่อนคุยเออ
ใช่
รักกันไม่ต้องมาเล่านะเหม็นความรัก
ถึงจะอยากระบาย
โอ้โห แหม
<laughs>
มันเยอะซะด้วยสิทำไงเนี่ยมันล้นด้วย
แถวนี้ก็เคยมีคนมาล่ำเอ้ย happy อย่างไง happy อย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นไง
จะมาอวดหน่อยไม่ได้เลยห้องเนี้ย
หยอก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  ห้องนี้ใครพลาดโดนนะ <laughs> พี่บัญชา
ของพี่เจนี่ของพี่เจนี่ club Sunday หรือว่า Saturday
เดี๋ยวคงน่าจะต้องเคาะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยจริงแล้วจะเป็นวันเกมเนาะ น่าจะเป็นเสาร์แหละ
ใช่
อ๋อ
ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยเอาเป็นว่า
ศุกร์หรือเสาร์อะ
ครับ
คิดว่า
ค่ะพี่บัญชาเดี๋ยว
ถ้ามันดึกหน่อยมันจะได้
เอ่อ
สรุปอีกที
เพื่อนๆจะได้ฟังได้อะไรเงี้ย
club Saturday เนาะ
ครับ Saturday อะไรเงี้ยนะคิดว่า
คือพี่บัญชาจะลางานล่วงหน้าใช่ไหมคะถามเลยว่าวันไหนใช่ไหมคะ
อีกแล้วเหรอ
อยากเล่าใช่ไหมคะ
พี่บัญชา
จริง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 ผมยอมผมลางานวันนี้ผมลางานแล้วผมทำงาน24 ชั่วโมงหยุด24 ชั่วโมงพี่เจ
โอ้โห
อ๋อเนี่ยโอ้มัน
ขอบคุณพี่บัญชาจริงๆครับวันนี้
ใช่มันเลยเวลาผมเข้าใจนะว่าเลยเวลาทุกคนหลายคนเลยแต่ว่าขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็
อือฮะ
เข้าใจแหละว่าอ่ะมันมีรางวัลอยากเล่นแต่ว่า ใช่ไหมเวลามันจำกัดเพราะว่าอย่างที่บอกนะ MVP เราอยู่ต่างประเทศ ขอบคุณจริงๆวันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนก็ได้แต่คำว่าขอบคุณนะฮะแล้วก็
ขอบคุณครับ ใช่ยินดีครับพี่เจมีอะไรให้ผมช่วย
เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณนะ ทีมงานทุกคนนะครับพี่ครีม The Gap
ช่วยกันช่วยกัน
พี่นิกิพี่แจง พี่แอมด้วยที่หลับไปแล้วนะแล้วก็พี่บัญชาด้วยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนจริงๆนะที่ยังอยู่ในตรงนี้
ครับ
นะครับพี่เจไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็ปีนี้ลุยกันต่อนะครับจะพยายามสร้างคอนเทนต์ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่มาดูไล่ฟ์พี่เจนะฮะ
อ่า ใช
นะดูบอกว่าส้มตรงนี้
อยากฟังอาหวังเดี๋ยวผมไป